มืดอยู่ครับ
จัดการเลยค่ะนะคะจัดการเองเลยค่ะ
โอเคโอเค
ได้ไหมได้ไหม
พี่ถ้าพี่โอเคแล้ว
โอเคไหมคะ
ได้ไหมครับได้ไหมครับหรือว่า
โอเคโอเคอันนี้แหละ
ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เอาเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว แฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกของเรากำลังจะเริ่มแล้ว
เออ หนูตื่นเต้นเมื่อคืนหนูนอนไม่หลับเลย แล้วก็ เออ มันค่อนข้างยากในการที่จะแบบ control entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงด้วย ก็จะทำเต็มที่เพื่อทุกคนเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็แบบ official ก็คือปล่อย spoil การซ้อมของเรามาอย่างเยอะ
อือหือค่ะ
เราจะมีอะไร spoil สุดท้ายไหมก่อนที่แฟนๆจะได้เจอจริงๆแล้ว
เออน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์รายการหนูว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กับทุกๆโชว์เพราะว่า ผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างที่จะเยอะทั้งตัวเพลงเองแล้วก็ choreograph แล้วก็รวมถึงโชว์แน่นอนว่าเดือดแน่นอนค่ะแล้วก็น่าจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับทุกโชว์เลยค่ะ
ส่วนเพลงเนี้ยมันมีแบบความบอกตัวตนเรื่องราวอะไรของเราหรือเปล่า
อ่าก็ หลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้แหละอยากให้ทุกคนมาแบบวิ่งเล่นในสวนดอกไม้ไปด้วยกันค่ะใช่แล้วก็ได้เห็นทั้ง part ชีวิตเลยแหละว่าแบบ เออชีวิตก็มีทั้งความสุขความเศร้าแล้วก็เออ เป็นความจริงของชีวิตที่แบบเหมือนโลกใบหนึ่งที่มีทั้งต้นไม้ดอกไม้มีบ้านมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโชว์นี้เลยค่ะทุกๆโชว์เลย
ก็แขกรับเชิญที่แบบว่า guest ที่ official แจ้งมาแล้ว เรียกว่าเราจะมีแบบการละครของเราหรือเปล่ารอบนี้
ก็ไม่ได้มีการละครมีเป็นโชว์ที่เซอร์ไพรส์ทั้ง guest นอกค่ายแล้วก็ในค่ายด้วยค่ะทุกคนก็ น่าจะเซอร์ไพรส์กับพี่ๆทุกคนเลยใช่ทั้งตัว ที่มาฝึกซ้อมกันเมื่อวานก็พี่ๆในค่ายก็น่ารักมากค่ะแล้วก็ส่วนguest นอกค่ายน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆก็จนมาถึงวันนี้ก็ยังนึกถึงสิ่งที่เริ่มต้นอยู่ค่ะ
พอ spoil ได้ไหม guest พิเศษที่มาจากนอกค่าย
ก็ อะไรอะไรที่เข้าวงการมาตั้งแต่แรกๆด้วยสิ่งไหนก็วันนี้ก็จะได้กลับมายืนตรงนั้นอีกครั้งค่ะ
โอเคงั้นต้องให้แฟนๆรอ
ใช่ค่ะ
พูดถึงหน่อยว่าวันนี้แฟนๆก็ส่งกำลังใจมาเต็มเลยหน้าฮอลล์
อื
พี่ฟรีนอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้าง
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยไม่ว่าจะแบบทั้งอยู่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ทั้งในจอใน Twitter ใน IG ใน Line Official ทุกๆอย่างคือหนูรับรู้ทุกถึงทุกๆกำลังใจของทุกคนแล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ เข้าใจยอมรับในทุกๆอย่างที่เป็นฟรีนแล้วก็ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็ enjoy ไปกับ ทุกๆอย่างในชีวิตเลย
แล้วเราอยากแบบว่าขอบคุณใครอีกไหมเพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆขอบคุณครอบครัวค่ะที่อยู่ด้วยกันขอบคุณเบกกี้พี่น้ำเฮงแล้วก็ทุกคนในค่าย Idol Factory เลยที่ PPAR ทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะ มีอะไรที่พัดผ่านมาก็จะสามารถข้ามไปด้วยกันแล้วก็ไปต่อ อย่างมีความสุขให้ได้ค่ะ
ให้พี่ฟรีน spoil โชว์เด็ดมาหนึ่งโชว์ซิที่คิดว่าแบบอันนี้แบบแฟนๆจะต้องกรี๊ดคอแตกแน่
อ๋อ อู้จริงๆ ห้ามพลาดทุกโชว์ เพราะว่าทุกโชว์หนูแบบว่าใส่เต็มทุกโชว์เลย แต่ว่า ถ้าแฟนๆ น่าจะที่น่าจะชอบน่าจะเป็นโชว์ที่โชว์เปิดเลยค่ะ แล้วก็ โชว์ของ guest ในค่ายละกัน ใช่น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะว้าว <laughs> amazing
อ่ะงั้นให้นิยามหน่อยสิโชว์ของเรา
เออ มีทุกอย่างเลยค่ะ แบบว่ากลมกล่อมแน่นอน
อืม อ่ะ โอเคค่ะงั้นให้พี่ฝากอีกรอบหนึ่งโชว์
ได้ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะทุกๆคนก็วันนี้ทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เลยก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมานะคะฟรีนจะเต็มที่ในทุกๆวันเลยค่ะทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์นะคะเจอกันนะคะ see you.
โนะ